สวัสดีครับเพื่อนๆผมรวมมิตรฟาร์ม วาไรตี้นะครับ วันนี้ก็ต่อจากคลิปตอนที่แล้วนะครับ การ ตัด กิ่งต้นโมกนะฮะ ให้เป็นทรงเหลี่ยมนะฮะ ก็ ครั้งที่แล้วก็ถ่ายไม่จบนะครับ ก็ต่อจากครั้งที่แล้วเลยนะครับ ตอนนี้เราตัดเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็จะทำการเก็บ กวาดใบไม้ออกก่อนนะครับ แล้วก็ จะทำการ ใส่ปุ๋ย เราต้องเก็บกวาด เก็บใบไม้ออกก่อนนะครับ เพราะว่าเราตัดเสร็จแล้ว นี่คือการจัดสวนจัดต้นไม้ ริมระเบียงนะครับ ให้น่ามองนะครับ บังแดดบังสายตานะฮะ ซึ่ง ในกรุงเทพเราทุกวันนี้ก็ ทุกคนอยากมีพื้นที่เป็นการส่วนตัวนะฮะ ก็เลยต้อง มี บ้านที่มีระเบียงก็ต้องเอาต้นไม้ไปลงไปปลูกให้มัน บังสายตาคนนิดนึง เวลาเราจะ นั่งมองนั่งดูมันก็ สบายตานะฮะ ตอนนี้เราก็ทำการเก็บใบไม้ออกก่อนนะครับ ซึ่งท่านใดที่มีสวนอยู่ริมมีระเบียงนะฮะ มีระเบียงอยู่ ตาม ชั้น2ชั้น1ก็ได้ ชั้น1ชั้น2ชั้น3ชั้น4ชั้น5แล้วแต่นะฮะ ท่านใดอยากจะปลูกต้นไม้ไว้บังสายตาคนอื่น หรือ เป็นร่มเงาบังแดดนะฮะ เราก็ จัดแต่งสวนให้มันดูน่ามอง ก็สามารถทำได้นะครับ ต้นอื่นก็ทำได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องต้นโมกนะฮะ เดี๋ยวแล้วเราจะทำการใส่ปุ๋ยนะครับ สูตรเสมอนะครับ16 16 16นะครับ ซึ่งเราไม่สามารถบอกยี่ห้อได้นะฮะ เพราะว่าอาจจะโดนลิขสิทธิ์นะครับ เราก็ปิดยี่ห้อเขาไว้ ใช้ประมาณครึ่งกำมือนะครับ ต่อกระถางนะครับ เพราะว่า เราไม่ได้ใส่บ่อยนะฮะ นานๆจะได้ใส่ทีประมาณสักเดือน2เดือนนะครับ เราใส่ไป เดือนนี้ใส่ปุ๋ยเคมีเดือนหน้าเราก็ใส่ ปุ๋ยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ กระถางหนึ่งต่อ700 ซีซี ผสมน้ำมาแล้วนะฮะ กระถางหนึ่งก็ต่อ700 ซีซีก็คือ เราก็ผสมให้ได้สัดส่วนกันนะฮะ นี่ฮะ ตอนนี้เราจัดการเรียบร้อยแล้วนะฮะ นี่ก็เป็นทรงเป็นเหลี่ยมแล้วนะครับ พอดีเมื่อคืนฝนตกนะครับ มีน้ำเปียกนิดหน่อยนี่ฮะ สวยงามเลยนะครับ ดอกโมกนี่ปลูกไม่ผิดหวังนะครับ ดอกเขาหอมมากนะครับแล้วก็รู้สึกว่า เดี๋ยวนี้มีหลายสายพันธุ์นะครับต้นโมกมีหลายสายพันธุ์ เพื่อนๆคนไหน ที่ชม YouTube นี้แล้วก็อยากปลูกอยาก จะเอามาเลี้ยงดูก็ไม่ต้องซื้อไอ้แบบพวกแพงๆก็ได้นะครับ ซื้อต้นประมาณสัก เท่าหน้าอกสูงเท่าหน้าอกเรานะฮะแล้วก็กระถางก็ไม่จำเป็นต้องกระถางแพงนะครับ เนี่ยฮะสวยงามครับ เห็นไหมครับเนี่ยเป็นทรงเป็นพุ่มแล้วนะครับ ครับ อันนี้ต่อไปเราก็ จะมาอีกที่หนึ่ง ซึ่งอันนี้ เราไม่ตัดนะครับเพราะว่า เขาสวยอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการเก็บกวาดทำความสะอาดแล้วก็ใส่ปุ๋ยรดน้ำนะครับ นี่คือ ต้น เล็บครุฑนะครับ ต้นเล็บครุฑนี่ทุกคนก็สงสัยว่าทำไม หมายถึงว่ามัน บางคนมันทานได้หรือเปล่าที่เขาสงสัยกันนะครับ ที่จริงเล็บครุฑทานได้นะครับเอาไปชุบแป้งทอดนะครับ ทานกับขนมจีน ทานกับพวกขนมจีนนะครับอร่อยมาก ต้นนี้ต้นอะไรไม่แน่ใจผมลืมชื่อแล้วครับเนี่ยตอนซื้อมาใบเหลืองมากเลยนะ สวยงามครับ ใบเขาเหลืองเหลือง ต้องขอบอกนิดนึงนะครับ ท่านใดที่มีระเบียงแล้วอยากปลูกนะฮะ อยากปลูกต้นไม้บังแดดบังสายตานะฮะ ก็คือต้นไม้ที่จะเอามาปลูกนี้ต้องมีแดด ตลอดเลยนะครับ หมายถึงว่าก็ประมาณสัก 70-80% นะครับที่ได้แดดนะครับ เนี่ยฮะสวยมากเลยฮะ นี่คือต้นโมกนะฮะข้างในนั้นต้นโมกนะครับ โมกดอกพวง ต่อไปเราก็จะทำการใส่ปุ๋ยนะฮะ ก็เหมือนเดิมครับสูตรเสมอ ยืนพื้นเลยครับสูตรเสมอ ไม้พวกนี้ คือเราไม่ได้เอามารับประทานนะครับเราสามารถใส่ปุ๋ยเคมีได้ครับ เราก็ใส่ครึ่งกำครึ่งกำนะครับกระถางละครึ่งกำ ท่านใดที่อยู่บ้านเบื่อๆนะครับหาต้นไม้มาปลูกริมระเบียงริมสวนริม สระน้ำอย่างเงี้ยนะเพลินดีนะครับสวยงามด้วย ก็ดีกว่านั่งอยู่เปล่าๆนะครับ ซึ่งรวมมิตรฟาร์มเองก็ หัดทำมาก็หลายปีแล้วนะครับ ก็ แล้วแต่ สายตาคนมองนะครับผมเองก็เวลาผมทำผมก็ว่าสวยแต่คนอื่นมอง บางทีเขาก็มาไม่สวยก็แล้วแต่คนชอบนะครับ นะทุกต้นที่อยู่ในนี้คือผมจัด ทุกต้นฮะจัดเองทำเองฮะแต่ว่าไม่ใช่บ้านผมนะครับ ผมมาทำให้เขา อาศัยเขานะครับ เนี่ย ไอ้ต้นที่กำลังรดอยู่นี้ก็คือสารกาลิ้นทองนะครับ บางคนก็เรียกใส่ ใบด่างรูปหัวใจนะฮะ แต่บางคนก็เรียกสาลิกาลิ้นทองครับ เป็นไม้มงคลนะครับ ท่านใดที่ชอบกลิ่นดอกแก้วหรือกลิ่นดอกโมกนะฮะ สามารถปลูกริมระเบียงได้นะครับ ซึ่ง ถ้าปลูกแล้ว นี่ครับ ขวามือนะฮะสาลิกาลิ้นทองนะฮะ เนี่ยฮะขวามือสาลิกาลิ้นทองนะครับท่านใดสนใจหามาปลูกได้นะครับ เนี่ยฮะเสร็จแล้วฮะ นี่ เวลาเราอยู่บ้านเราก็นั่งมองต้นไม้นั่งฟังเสียงนกเสียงกระรอกนะครับเพลินๆสบายหูสบายตานะครับ นี่ฮะสวยงาม นี่บังแดดบังสายตาคนได้นะฮะ ท่านใดที่สนใจอยากจะปลูกก็หามาปลูกได้นะครับ จัด ต้นไม้สวยๆดอกหอมๆอย่างนี้นะฮะได้เลยนะครับ ครับ เอาเป็นว่า คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ท่านใดที่ สนใจปลูกก็หามาปลูกได้นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์รวมมิตรฟาร์ม วาไรตี้ด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้รวมมิตรฟาร์ม วาไรตี้ด้วยนะครับช่องน้องใหม่นะครับ หัดทำได้ประมาณสัก 5-6 คลิปแล้วแหละ ครับสุดท้ายนี้ก็ ผมรวมมิตรฟาร์ม วาไรตี้ครับก็ขอกราบขอบพระคุณครับที่ติดตามชมนะครับกราบขอบพระคุณครับ